อ่ะ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเด้อ มื้อนี้ปู่นาคบ่ได้อยู่สำนักพี่น้อง มื้อนี้ปู่นาคบ่ได้อยู่สำนัก มื้อนี้ปู่นาคมากราบขอพรพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของปู่นาคอยู่ทางอำเภอวังสามหมอเด้อ มาหาคลิปนำเพิ่นนำ มื้อนี้ก็เดินทางมาเป็นห่วงพี่เป็นห่วงน้อง ย่านกลับไปบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ ย่านกลับไปบ่ทัน ก็เลยมานั่งอธิษฐานจิต มานั่งอธิษฐานจิตอยู่ทางวัดศรีสว่างบรมสุข บ้านโคกสว่าง อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง เพื่อที่สิอธิษฐานขอโชคขอลาภน้อย แล้วก็เลขลาวมื้อแลงนี่พี่น้อง ซึ่งเมื่อวานนี่ก็ออก 0770 เนาะพี่น้องเนาะ พร้อมด้วยไปออกลาวอย่างนี้ 75 ปู่นาคก็จำบ่ได้ ลูกศิษย์ลูกหาส่งมาว่าพากันถืกอยู่ ปู่นาคก็ดีใจนำเด้อ ผู้ใดได้ก็ได้ อนุโมทนาสาธุนำ ก็ให้ลูกให้หลาน ให้พี่ให้น้องป้องปายของทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ ร่ำร่ำรวยรวยนะครับ ถูกหวยรวยเงินทองไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ปู่นาค คลิปนี้ปู่นาคเจาะจงเอาเฉพาะเลขฮานอยกับเลขลาวมื้อแลงนี่เด้อพี่น้องเด้อ วันพุธที่ 23 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 พี่น้อง ปู่นาคก็เดินทางมา หากก็มาฮอดวัด มาฮอดแล้วก็ <coughs> เลยได้มาอธิษฐานจุดธูปให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาได้เห็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอีกจักนิดหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวปู่นาคก็สิทำพิธีจุดธูปอธิษฐานให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงไปเบิ่งพร้อมกัน เข้ามาแล้วหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ปู่นาคได้เด้อ โดยการกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สุดท้ายพี่น้องป้องปายเข้ามาใหม่แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเด้อพี่น้องเด้อ เอา บัดนี้ก็ไปเบิ่งว่าปู่นาคจุดธูปได้ตัวใดนะพี่น้องเนาะ เอา ตามกันไปพี่น้อง ครับ นี่คือธูปอธิษฐานมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคก็มาอธิษฐานจิตกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของปู่นาคอยู่ที่วัดสว่างบรมสุขมื้อนี้ ได้ธูปพญานาคพี่น้อง ได้ธูปพญานาคเปิดทรัพย์นะพี่น้องเนาะ ได้ธูปพญานาคเปิดทรัพย์นะพี่น้องเด้อ ได้ธูปพญานาคเปิดทรัพย์ บัดนี้เฮาก็มาอธิษฐานจิต อธิษฐานจิตไปพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะกาโลโหติสัมภโว จงมาบังเกิดเป็น เลขฮานอยเลขลาว งวดประจำวันที่23พฤศจิกายนพุทธศักราช2565 เอหินะมะทิเนฐาเนนามะวิกึงคะเลสาธุ อินทราจะพรหมาจะเทวดาจะมามามาอาติอาหังอาตุขอเชิญมีเทวดาอากาศนาคคู่สมเด็จพระมังควรผู้เป็นเอก ขอเลขลาวเลขฮานอย งวดประจำวันที่23พฤศจิกายนพุทธศักราช2565ให้ข้าพเจ้าเดี๋ยวนี้ด้วยเถิดอาคัตเฉยะอาคัตเฉหิ อาคัตเฉยะอาคัตเฉหิอาคัตเฉยะอาคัตเฉหิเอหิมะมะสาธุอ้าววันนี้เข้ามาจุดธูปไปนำกันพี่น้อง เบิ่งว่าสิได้ตัวใดเด้อพี่น้องเด้อค่อยตามต่อตามไปนำปู่นาคไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง <coughs> ออกมาก็มาขอธูปอธิษฐานนำปู่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเลขปู่เพิ่นกะ เลขหลวงปู่เณร <coughs> ไก่พี่น้องป้องไปไปเบิ่งเด้อว่าเพิ่นได้ตัวใดปู่นาคเฮ็ดคลิปไปแล้วพี่น้อง ปู่นาคเฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งหลวงปู่เณรไปไผหลวงปู่เณรคือเป็นบรมครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของปู่นาคเอง ซึ่งทั้งด้านเลขด้านหวยด้านเบอร์ ปู่นาคมาขอเรียนนำเพิ่นตั้งแต่สมัยว่าเกือบ20 ปีขึ้นหลังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องป้องไปคอยพิจารณาไปนำกันเอาตอนนี้ปู่นาคจุดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคจุดแล้วพี่น้อง <coughs> เข้ามาแล้วกันหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ปู่นาคเด้อพี่น้องเด้อ โดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เบิ่งว่าสิมีตัวมากของพี่ของน้องของป้าของลุงบ่ในการจุด ธูปอธิษฐานครั้งนี้ ปู่นาคจุดอยู่ตรงองค์ปู่ องค์พระศิวลีมหาลาภ พร้อมด้วยพระอุปคุตนะครับพร้อมด้วยองค์พระสังกัจจายเด้อพี่น้องเด้อเอาในระหว่างนี้ปู่นาคกับพี่น้องป้องไปเห็น ครับนี่คือองค์ปู่พระสังกัจจาย อยู่ที่วัดสว่างบรมสุขเด้อพี่น้องเนาะอันนี้คือองค์พระศิวลี อันนี้คือพระอุปคุตเถระเนาะพี่น้องเนาะ ปู่นาคกะ มาหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่น้องมีภาระหลายอย่างมาหาพ่อเพิ่นนำมากับมาเอาคลิปเอาอีหยังนำเพิ่นนำ นี่คือภายในวัดสว่างบรมสุขถึงสมีการ บวงสรวงใหญ่ บวงสรวงใหญ่ภายใน เดือนธันวาคมเนาะพี่น้องเนาะฟังเบิ่งว่าสิแม่นมื้อใด ซึ่งปู่นาคก็สิมีโอกาสมาบวงสรวง อยู่ที่ตรงนี้ซึ่งวัดบางนี้ปู่นาคเคยมาบวชเขียนอ่านอยู่นี่พี่น้อง มาเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นอยู่นี่มาขอกินข้าวอีพ่ออีแม่อยู่นี่แต่สมัยวัดยังบ่ทันเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้เฮากลับมาเบิ่งธูปนำกันพี่น้อง เดี๋ยวปู่นาคก็สิซูมให้เด้อพี่น้องเด้อ หม่องตั้งขาก็บ่ได้เอามา ได้มาขอนำพ่อเพิ่นเอา ได้มาขอนำปู่เพิ่น อย่าฟ้าวลายตาเด้อพี่น้อง แต่เจ้าของผู้เบิ่งก็ยังลายอยู่ <laughs> ลุ้นไปนำกันพี่น้อง ลุ้นไปนำกันเด้อ ฝากไว้ปู่นาคมีงานสำคัญทางพระพุทธศาสนา ได้แก่วันที่ 5 ครับ ยามคืน สวดมนต์มื้อนั้นเป็นวันพ่อเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องป้องปายผู้ใดอยากส่งรายชื่อ ส่งรายชื่อเข้าร่วมพิธีกะติดต่อได้ทางเกษมชัยใจเกินร้อย ฟูเฟื่องนำโชคเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนของปู่แล้ว ซั่วปู่สิได้อ่าน คาแต่เฮ็ดจังซี่ล่ะ คาเฮ็ดนะให้นี่หางเทื่อก็รับแขกพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็หาเวลาว่างที่สุดมาหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพราะว่าปู่เพิ่นปล่อยเลขไปแล้วนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ของปู่นาคบ่ได้ไลฟ์สดพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดเป็นคลิปให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาได้เห็นกัน ให้ได้ทันกัน เพราะว่าปู่นาคออกมาย่านกลับบ้านบ่ทัน มื้อนี้ก็จักสิได้แล่นบ่บุ มื้อนี้ก็จักสิได้แล่นบ่บุนี่ อันไปทันก็สิได้แล่นเนาะพี่น้องเนาะ อันไปบ่ทันแล้วก็แล้วไป เบิ่งเลขตัวแรกไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเลขตัวแรกไปนำกัน ซึ่งปู่เพิ่นกะกับปู่นาคก็เคยไปร่วมสร้างอยู่ทางอุบลราชธานีสมัยตะกี้เพิ่นเกือบ 20 กว่าปีขึ้นหลังพี่น้อง พาปู่เพิ่นไปสร้างอยู่ทางพุ้น ปู่เพิ่นก็ไปสร้างก็เอิ้นลูกศิษย์ลูกหาไปเล่นไปหัวนำ ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ไสปู่นาคก็นำไปหม่องหั้นเนาะพี่น้อง มื้อนี้เบิ่งว่ามาขอเลขเปิดทรัพย์นาคีนี่ เปิดทรัพย์พญานาคนี่ สิได้เลขตัวใด มื้อนี้เลขฮานอย มื้อวานเข้าอีหลี โอ้ย วันชุดสุดท้ายพี่น้อง ชุดสุดท้าย ปู่แห่งนาค ปู่นาคแห่งย่านพี่ย่านน้องย่านป้าย่านลุงเฮาผิดหวัง สุดท้ายแล้วก็บ่เฮ็ดให้ผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี่ได้ 07 นะพี่น้อง เต็มๆ อยู่นะพี่น้องเด้อ แล้วก็ไปออก 75 เต็มๆ อีกพี่น้องเนาะ อยู่ทางลาวอีหยังเนาะ ปู่นาคก็จื่อบ่ได้ดอก บ่ค่อยได้ไปเบิ่งนะ มีแต่น้องบอกเว้าให้ฟังออกแล้วอ้าย ว่าซั่นว่าออก 75 น้อยอัน VIP บ่ออก 07 ว่าซั่นว่า โอ้ย ดีใจว่าซั่นพี่น้อง ดีใจ ซะบ่ออกฮอดสามตัวในมื้อนี้ยังว่า เอา มื้อนี้มาเบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งว่าจะได้เลขตัวไหน จะได้เลขตัวไหน เลขฮานอยมื้อนี้นะพี่น้องเด้อ ทั้งเลขลาว เลขลาวมื้อนี้ มื้อนี้เป็นวันพุธพี่น้องป้องปายก็เบิ่งไปนำกัน มักตัวใดก็คอมเมนต์มาพี่น้อง คอมเมนต์มา ปู่นาคเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดพี่น้อง ก็สิบอกแต่ตาบุญพี่บุญน้องละไป <laughs> มื้อนี้บ่ได้เอาหนังสือมาเด้ มื้อนี้บ่ได้เอาหนังสือมา เลยบ่ได้อ่านผญาให้พี่น้องป้องปายเฮาฟัง เลยบ่ได้อ่านผญาให้พี่ให้น้องเฮาฟังเนาะ เอาไว้มื้อหน้า เอาไว้มื้อหน้า เพราะมื้อนี้ปู่นาคมาธุระทางไกลพี่น้อง บ่ได้หอบหนังสือ บ่ได้เฮ็ดอิหยังมาทั้งสิ้น ตั้งใจมาหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพราะว่าหลวงปู่เณรเพิ่นปล่อยเลขมื้อนี้พี่น้อง หลวงปู่เณรเพิ่นปล่อยเลขมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคก็เลยได้มาตามต่อนะ เอาลงจอให้พี่ให้น้องได้เห็นกันแล้วละ ผู้ใดมาก็จัดขัดกะผ่าน คันบ่คักอีหลีก็ขี่จักรยานอ้อมซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คลิปนี้ ปู่นาคจัดฮานอยเป๊ะๆ จัดลาวเป๊ะๆ ให้พี่ให้น้องมื้อแลงเฮา วันพุธที่ 23 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ให้พี่ให้น้องเฮาไปพิจารณาพี่น้อง เลขออกมาแล้วเด้อพี่น้อง ตัวแรก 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 จะเป็นตัวอื่นไปไม่ได้ พี่น้อง จะเป็นตัวอื่นไปไม่ได้ นอกจากเลข 4 เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาโผล่มาแล้วพี่น้อง เลข 4 เลข 4 ตัวหนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เลขโผล่มาแล้วตัวหนึ่ง เลข 4 ฮานอยกับลาวมื้อแลงนี้ พี่น้องป้องปายก็ไปพิจารณาเอาเบิ่งว่าจะเป็นสีอะไร จะเป็นสีอะไรก็ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ เบิดเนาะพี่น้อง 4 เต็มๆ เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็รอพี่น้อง รอหยัง รอตัวที่สองพี่น้อง รอตัวที่สอง เบิ่งว่ามันสิเป็นอีหยัง มันสิเป็นตัวจังหอยหรือเป็นหอยจังม้าพี่น้อง มาลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> มาลุ้นไปนำกัน โอ้ย ควันธูปเขาดังเป็นซี่ละ คนสมควรเติดอยู่เด้ ปู่นาคก็ได้ <laughs> ไปอยู่ไสควันเขาดัง ดังกองไฟก็ควันเขาดังเจ้าของ จุดธูปล้มไปทางอื่นมันก็เข้าดังเจ้าของอยู่นี่พี่น้อง มื้อนี้แฮ่งมาจุดธูปอยู่ต่อหน้าองค์พระศรีวลีมหาลาภ พร้อมด้วยพระสังกัจจายนะเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมด้วยพระอุปคุตเถระ มื้อนี้ก็ขอโชคขอลาภเด้อ อีพ่ออีแม่ ครูบาอาจารย์บรมครูทั้งหลายก็ได้ เอาไปฝากพี่ฝากน้องต้อนป้าต้อนลุงดอก ปู่นาคบ่ได้เอาเอง เพราะว่าปู่นาคเฮ็ดจังซี่บ่เป็นนะพี่น้องเนาะ มีหน้าที่หาแนวทางให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาเท่านั้น 4 ตัวแรกผ่านไปแล้วพี่น้อง บัดนี้เฮาก็มาลุ้นตัวที่สองนำกัน เบิ่งว่าธูปเปิดทรัพย์นี่สิได้ฮอดสามตัวบ่ หรือสิได้สองตัว ก็ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาคอยลุ้นๆ ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ในคลิปนี้ปู่นาคเฮ็ดเป็นคลิปพี่น้อง ก็ย้านกลับบ้านบ่ทัน ย้านกลับบ้านบ่ทัน ย้านให้พี่น้องป้องปายเฮาบ่ทันเห็นกัน บ่ทันซื้อกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับปี้ไปเที่ยวเมืองลาว ไปเที่ยวฮานอยมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ ไปเที่ยวลาว ไปเที่ยวฮานอยกันพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮานำแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำซ่ารุ่นเลข อันนี้ก็แม่นข้าวเด้อพี่น้องเด้อ อีพ่ออีแม่อีป้าอีลุงเพิ่นเอาข้าวมาตากเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเดิ่นวัดมันกว้าง คันไปตากตามถนนหนทางก็รถลาผ่าทางก็แล่นไปแล่นมาพี่น้อง อยู่นี่ทางวัดเด้อพี่น้องนะ วัดสว่างบรมสุข บ้านโคกสว่าง อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีพี่น้องนี่ ปู่เพิ่น หลวงปู่เณรเพิ่นสิเฉลิมฉลองพระพุทธเจ้าทั้ง 28 พระองค์เนาะพี่น้องเนาะ ภายในเดือนหน้า เดือนธันวาก่อนปีใหม่ว่าซั่นว่าปู่ว่า เอาก็อนุโมทนาสาธุบุญนะ ผู้ใดอยากร่วมบุญก็คอยฟังติดตามทางช่องปู่นาคมหาลาภเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ หรือใผอยากจะมาร่วมทำบุญกับหลวงปู่เณรเพิ่นก็เดินทางมาได้ที่วัดสว่างบรมสุข บ้านสว่าง อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อ ก็เข้ามาตามต่อตัวเลขตัวที่สองของเฮาเด้อพี่น้อง อันนี้พี่น้องภายในศาลาหม่องน้อยๆพี่น้อง ซึ่งปู่นาคมานั่งจุดธูปอธิษฐานอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ตัวที่สองโผล่หัวออกมาแล้วพี่น้อง ตัวที่สองโผล่หัวออกมาแล้ว จะเป็นตัวอื่นไปไม่ได้พี่น้อง นอกจากเลข 1 เท่านั้น นอกจากเลข 1 เพราะว่าบ่โผล่หัว คันหัวกลมๆนี่ปู่นาคขึ้นยากโลด ปู่นาคย่านมันเป็น 6 ย่านมันเป็น 9 เพราะว่า 6 กับ 9 มันเป็นตัวเดียวกัน ปิ้นหัวลงหัวขึ้นก็แม่น แต่อย่างนี้สบายใจพี่น้อง อย่างนี้สบายใจ 41 แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฟังเบิ่งว่า 41 แล้ว ตัวสุดท้ายจะเป็นอะไรพี่น้อง ตามต่อนำกัน ตามต่อนำกันพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังแรงเชียร์แรงใจช่องของปู่นาคเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ ช่องของปู่นาคก็เป็นช่องน้อยๆอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันเจริญเติบโตนำเพิ่นอยู่ แล้วก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำค่อยสร้างไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็เกือบสิ 20,000 แล้วล่ะพี่น้อง ก็พี่น้องก็ติดตามมื้อละคนสองคนสามคนแหน่ ฝากเด้อ ฝากช่องน้อยๆไว้แหน่พี่น้องเนาะ อีกบ่โดนบ่นานนะคือสิใหญ่กล้าหน้าบานอยู่ ช่วงนี้ก็ต่อไปก็สิหาออกหาพี่หาน้องหาป้าหาลุงเฮา หาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่มีแนวทาง ปู่นาคก็สิไปหาแนวทาง บ่สิเป็นแนวทางฮานอย แนวทางลาว หรือแนวทางเลขใหญ่ ปู่นาคสิไปหามาให้เบิด หาปู่นาคว่างเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เห็นเลข 1 ชัดแจ๋ว ชัดแจ้งแดงแจ๋แล้วพี่น้อง ชัดแจ้งแดงแจ๋แล้วเด้อ ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ฝากพี่น้องผู้ใดมักกินตำบักส้มตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฝากน้ำปลาร้าตราแซ่บโพดนะพี่น้อง น้ำปลาร้าตราแซ่บโพดของปู่นาคมหาลาภ พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาเฮ็ดมาให้ปู่นาคขาย พ่อเอ้ย โฆษณาขายซอยแหน่ ปู่นาคกะ เฮ็ดให้ทำให้เด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาร้าตราแซ่บโพดพี่น้องเนาะ ซึ่งทำจากน้ำมันปู บ่แม่นปลาทูเด้พี่น้อง บ่แม่นขี้ปลาทูเด้อ บ่เหม็นพี่น้อง กลิ่นหอมเหมือนมันปู ซึ่งได้รับมันปูจากโครงการของสมเด็จพระเทพ ในการเลี้ยงเพาะพันธุ์ปูนาเนาะพี่น้องเนาะ นั่นละ ได้ตัวใหญ่ๆ กล้ามแดงๆ เหลืองๆ ใหญ่ๆ นั่นแหละพี่น้อง นั่นละ เอาตัวนั้นละมาเฮ็ดนะพี่น้องเด้อ ก็ฝากไว้แน่พี่น้อง เห็นอยู่ในตลาดก็ไปหาซื้อหาขายกันแน่ หรือบ่มีอีหลีก็ติดต่อได้ทางปู่นาคเด้อ ที่ร้านทำมันปู่นาค หรือโทรมาทาง 0885729362 0885729362 เข้าไปทางไอดีไลน์ก็ได้พี่น้อง อันนี้ไอดีไลน์ของปู่นาคก็ 0885729362 ผู้ใดมีไอดีไลน์ปู่นาคก็ผู้นั้นก็สิได้เห็นเลขปู่นาคก่อนหมู่ เพราะว่าปู่นาคจะส่งทางไลน์ก่อน ให้ไปหาซื้อกันไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเลขใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวที่สามตามต่อมาแล้ว นั่น ปู่นาคว่าบ่ทันขาดคำพี่น้อง หัวมนๆ มาแล้ว หัวมนๆ มาแล้วพี่น้อง หัวมนๆ มาแล้ว ภาวนา ภาวนาว่าอย่าให้เป็นเลข 6 หรือเลข 9 คำว่าซั่นมันสิยากไปอีกพี่น้อง ให้เป็น 8 ให้เป็น 0 เด้อ ให้เป็น 8 ให้เป็น 0 เขาสิบ่หลายตัว เขาสิบ่หลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ เอาเห็นชัดแล้วพี่น้อง เริ่มลงมาแล้วพี่น้อง ภาวนาอย่าเป็นเลข 9 เด้อ ภาวนาอย่าสะเป็นเลข 9 เด้อ อีพ่ออีแม่กูเอ้ย ให้เป็นเลข 8 เด้อ ให้เป็นเลข 8 ให้เป็นเลข 8 ให้เป็นเลข 8 ให้ได้ อย่าสะเป็นเลข 9 คันเป็นเลข 9 ปู่นาคอุกใจนำพี่นำน้องนำป้านำลุงเฮา ย่านตีเป็นหลายตัว เพราะว่าเลข 6 เนี่ยกับเลข 9 เนี่ยมันปิ้นหัวปิ้นหางก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าเป็นเลข 8 นี่ตัวเดียวมั่งคั่งเลย เฮ็ดจั่งใดกะหนีไปบ่ได้พี่น้อง เอา ถ้ารอเบิ่งหางพี่น้อง ถ้าหางไม่ขาดก็แสดงว่าเป็นเลข 8 นะ ถ้าหางไม่ขาดก็แสดงว่าเป็นเลข 8 เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งว่าสิเป็นตัวใด ภาวนาว่าให้เป็นเลข 8 พี่น้อง อย่าเป็นเลข 9 โดยเด็ดขาด ให้เป็นเลข 8 เนาะพี่น้องเนาะ ให้เป็นเลข 8 เด้อพี่น้องเด้อ 8 ไหม 8 หรือ 9 อย่าเป็น 9 นะ ถ้าเป็น 9 นี่คึดยากเลย คึดยากเลย คึดยากเลย โอ้ย ย่านเป็น 9 อยู่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ย ย่านเป็น 9 อยู่พี่น้อง มื้อนี้ละหม่องพี่น้องสิคึดยากเด้บาดเนี่ย เป็น 9 อีหลีพี่น้อง เป็น 9 อีหลีเด้อพี่น้อง <laughs> เป็น 9 จริงๆ เป็น 9 อีหลีเด้อพี่น้องเด้อ เป็น 9 อีหลี เป็น 9 จริงๆ นะพี่น้อง กดหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ กดหน้าจอไว้ อ่านลงสิเป็น 419 อ่านขึ้นสิเป็น 914 แต่ว่าปู่นาคจะจับเอาตัวกลาง ฟังไว้เด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคจะจับเอาตัวกลาง ได้แก่ 1914 14 49 เด้อพี่น้องเด้อ หรือว่า 94 ให้พี่น้องไปสลับสับวางกันเอา แต่ปู่นาคเน้นให้ 14 19 49 พี่น้อง 14 19 49 นะ ให้กลับเอานำเด้อพี่น้องเด้อ กลับนำพร้อมเด้อ กลับนำพร้อม เอา บัดนี้ก็เห็นสมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปู่นาคก็ขออำนาจบารมีบุญญาจากทางวัดสว่างบรมสุข และก็ตลอดถึงองค์พระกัจจายนะ องค์พระสีวลี ตลอดถึงพระอุปคุตเถระเด้อ ที่ปู่นาคมาจุดธูปอยู่นี่ ก็ขอให้พี่น้องเฮามื้อนี้ถืกสามตัวเป๊ะๆ เทิงลาวเทิงน้อยถืกสามตัวเป๊ะๆ เทิงลาวเทิงน้อยถืกสามตัวเป๊ะๆ เทิงลาวเทิงน้อย 914 419 14 19 49 ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเบิดไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ปู่นาคต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ